มาค่ะมา ได้เวลาเอาต้นไม้ออก โดนแดดละวันนี้วันแรกที่แดดออก เมื่อคืนไม่ตก วันก่อนตกทั้งวันทั้งคืน วันนี้เอาต้นไม้ออกโดนแดด โกศลจ้ะดูดิ ยอดออกมาใหม่ไม่แดง อันเก่าแดง แดงใบใหญ่สวย หรือว่าเป็นเพราะใบอ่อนนะใบแก่ออกมาแล้วเขาคงจะแดงมั้งเห็นไหมแดงหมดเลยดูถ่ายให้รอบๆดู แดงแดงแดง ตัวนี้ก็บอน อยู่ใต้ร่มมะม่วงก็ออกมาโดนแดด ดูสีมันไม่สดใสอ่ะเป็นสีหมองหมอง สีหมองหมองไม่ใสแต่ว่าใบออกมาใหม่ใส พอนานเป็นใบเก่าแล้วจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวลองมาโดนแดดดิ นี่ก็ใบสวยนะซ้อนกันเลย หลายใบซ้อนกัน เนี่ยออกมาใหม่สี่ใบเนี่ย ยังไม่แดงเลยเอามาโดนแดดดูเผื่อว่าเขาจะแดง อันนี้ก็ฮกหลง ฮกหลงกำลังจะขึ้นสีก็เอามาโดนแดดดู ต้นเล็กๆก็คงจะไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะว่าเราเอาน้ำล่ออยู่ อันนี้ก็โกศล อันนี้เอากิ่งมาปักซ้ำ ต้นมันก็ให้เขาเอาไปละ อันนี้เขาเรียกบอนอะไรล่ะ บัวแดงคิดว่าต้องเป็นบัวแดงนะ มันไม่ใช่เม็ดทับทิมแดงมันไม่มีเม็ด ต้องเป็นบัวแดงแน่ๆเลย แต่สวยดีนะ เอาออกมาโดนแดด ชอบใบเขาใหญ่ดีอ่ะเขาสมบูรณ์เขาใบเขาใหญ่ สวยสวยมาก สวยสวยสามกระถาง กระถางก็เก่าๆ <laughs> เก่าๆเละๆเทะๆยังดีกว่ารวมกันถ้ารวมกันมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้จะเบียดกันมากอันนี้เราแยก มันก็ใช้ได้อยู่นะมันมีรูอยู่ข้างใต้มันก็เอารองน้ำน้ำก็มีอยู่นี่รองน้ำไว้นี่ รอน้ำไว้อยู่ <laughs> รอไว้รอไว้ ถุงรอง เพราะถังเขาเละ แต่ก็ไม่เป็นไรโกศลไม่ต้องรองรองแต่พวกบอน ต้องรองไม่ต้องรองโน่นโกศลอีก โกศล นี่ก็คือโกศลใบ หยัก ใบเกลียว อันนี้ก็เล็บคุด อันนี้ก็เรียกใบอะไรนะ เหมือนตัวปิง เคยเห็นตัวปิงนะขอบมันจะเหลืองๆอย่างนี้แหละตัวดำตัวดำๆเขียวๆแล้วขอบเหลืองๆปิงที่มันเกาะวัวควายอะไรนะ พูดมาแล้วน่ากลัว ใส่ปุ๋ย สูตร16 16ช่วงนี้ฝนเยอะ กลัวแมลงถอนออก อันนี้ก็โกสนใบเหลือง สวยอยู่ แต่พอใบขึ้นมาใหม่มันก็ออกเขียว พอนานไปมันก็คงเหลืองอะ จะว่าโดนแดดก็ไม่ใช่นะ ตรงนี้โดนแดดเปรี้ยงๆเลย นี่ก็โกสนใบอะไรเขาเรียกใบ จะกลมก็ไม่กลมจะยาวก็ไม่ยาวอะ สวยอยู่ ออกมาหน้าฝนน่ะ มันยืดฝน เดี๋ยวพอตกหน้าแล้งก็คงจะ คิดว่าก็คงจะออกขึ้นสี มันได้น้ำดีมันก็เลยไม่ค่อยขึ้นสีสตรอเบอรี่เลี้ยงในตะกร้า <laughs> น้องชายชนก็เลี้ยงในตะกร้า กับฮองเฮาเลี้ยงในตะกร้า โดนแดดอยู่ ถ้าโดนมากก็ไม่อยากให้โดน โดนสักครึ่งวันตอนเช้าก็พอ เอานี่มาโดนแดดดิ โอ้น้ำเต็มกระมังเลยทำยังไงเนาะ ชายชนใบที่สี่ ใบที่สามก็ได้แดงอยู่นะ แดงนิดนึง ใบที่สี่แดงเยอะ ใบแรกแดงมาตั้งแต่ใบแรก ใบแรกแดงดี ใบที่สองไม่แดง ใบที่สาม ใบที่สามแต้มปลายนิดนึง ใบที่สี่แต้มเยอะ ใบที่ห้าคงจะแต้มเยอะอยู่หรอก มันกำลังจะเป็นหลอดขึ้นมา ยังไม่เห็นหลอดเลย เพราะว่าตัวนี้เพิ่งบานเต็มที่ เดี๋ยวรอใบนี้แก่สักหน่อยแล้วก็จะมีหลอดขึ้นมาใหม่ ชายชน นี่แหละ ทั้งหมดทั้งบ้านมีต้นเดียวนี่แหละ อันนี้ก็รวยไม่เลิก ตัวนี้ก็ฟิโลเบอร์กิน เนี่ยแตกต่อโผล่ใบใหม่ออกมาแล้วเห็นไหมสวยแล้ว ตัดจากตรงนี้ ตรงนี้ก็ ออกยอดใหม่แล้ว มันเป็นเพราะสายพันธุ์นะ สายพันธุ์ไม่ลายก็ไม่ลายเด้อ สายพันธุ์ไม่ด่างก็ไม่ด่าง ถ้าสายพันธุ์ด่างนะโผล่ออกมาก็ด่างเลยเห็นไหมนะสวยมากนะ หน้าบัวมั้งหน้าบัวหน้าบัวโดนแดด เอาหน้าบัวออกมาโดนแดด แค่นี้ก่อนนะคะ จบคลิปแล้วค่ะ